มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่เป็นน้ำตกวังเณรนะคะอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ Yexayaeaja Channel พาเพื่อนๆมาเที่ยวน้ำตกวังเณรอัปเดตล่าสุดเลยนะคะ วันนี้วันที่ ห้า เมษายนนะคะ เมื่อวานฝนตกหนักนะคะ น้ำก็จะมีสีดินมาขุ่นๆนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ใสเล่นได้นะคะ นี่เลย เด็กๆนักศึกษาเขาก็ปิดเทอมกันนะคะ เขาก็จะมาเล่นน้ำนะคะ นี่เขาอยู่ฝั่งนู้นเนาะเขาจะต่อห่วงยางล่องแก่งกันนะคะ น้ำเยอะเลยค่ะ น้ำไม่ลึกนะคะ น้ำแค่เอวนะคะ ถ้าเป็นเด็กเล็กก็เล่นริมตลิ่งนะคะ ถ้าเป็นคนโตก็นี่เลยล่องแก่งห่วงยางกันค่ะ ไปแล้วนะคะ เด็กๆเขาเล่นน้ำกันนะคะ ไหลไปถึงท้ายน้ำจะมีตะข่ายนะคะ ปลอดภัยเลยค่ะ พอไปถึงตะข่ายก็ ขึ้นสะพานเดินกลับมา แล้วก็ล่องกลับไปใหม่นะคะ มันมีเสียงสุนัขนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศกันค่ะ นี่ สนุกสนานนะคะ วันพักผ่อนใครว่างมาเที่ยวได้นะคะ